นะอันนี้ก็คือทุกครั้งที่มีภัยพิบัติธุรกิจที่เติบโตมากครับ ยกตัวอย่างเช่นสึนามิที่ญี่ปุ่น เป็นครับบ้านพังเป็นแถบเลย นั่นคือวิกฤต แต่ในวิกฤตมีโอกาสครับ คือ บ้านต้องสร้างใหม่ถูกไหมครับ จะสร้างที่เดิมที่ใหม่ก็แล้วแต่แต่ที่ไหนมีคนที่นั่นต้องมีการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็จะเติบโต ดังนั้นเมื่อเกิดภัยพิบัติในโลกนะครับ กลุ่มบริษัทที่ทำธุรกิจด้านก่อสร้างก็จะมีผลกำไรมากยิ่งขึ้น ฟังดูแล้วดูไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะฮะ คนเรามีความทุกข์แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งธุรกิจเติบโตนะครับ แต่นี่มันเป็นโลกแห่งความจริงนะฮะ โอเคครับ ไปดูกลุ่มต่อไปแหมกลุ่มนี้หลายคนชอบเลยยุ่งกับเงินโดยตรงเลย financials กลุ่มการเงิน มีเยอะแยะเลยครับ ทั้งเรื่องของธนาคารธนาคารก็ดีนะครับ หรืออื่นๆก็ดีนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงิน นักค้าเงินต่างๆนะครับ นี่ก็อยู่ในกลุ่มของกลุ่ม financials นะฮะ กลุ่มต่อไปกลุ่มที่ ห้า หลายคนชอบครับ service การบริการ กลุ่มการบริการนี้ก็มีความหมายเยอะแยะครับ ทั้งการบริการที่เป็น service ต่างๆ เช่น บริการในโรงแรมที่พักนะครับ ร้านอาหารนี่ก็เป็นการบริการอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ธุรกิจสปานะครับโอ้เยอะแยะมากมายเลย แล้วธุรกิจการบริการเนี่ยสำคัญสี่ข้อ สะดวกสบายรวดเร็วปลอดภัยนะครับ เป็นธุรกิจที่บางอย่างนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลย เช่นธุรกิจสปา ฝึกบริหารพนักงานให้พนักงานมีความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็มีสินค้า support พอสมควร ที่เหลือรายได้จะมาจากการทำสปาอย่างเดียวหรือความพึงพอใจ ที่ใดพึงพอใจนะครับ ลูกค้าจะกลับไปใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่จึงเป็น กลุ่มธุรกิจที่มีการเติบโตมากนะครับ ด้านของ service หรือการบริการนะครับ กลุ่มต่อไปกลุ่มที่ หก ครับ กลุ่มธุรกิจพาณิชย์ กลุ่ม commercial ต่างๆ อันนี้ก็เยอะแยะมากมายนะครับ เรื่องของการค้า โดยเฉพาะการค้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น iPhone ก็ดี iPad ก็ดีนะครับ พวกนี้เติบโตมากนะฮะ เรียกว่าเติบโตมาก ดังนั้นเนี่ยนะครับ กลุ่มที่ หก กลุ่มธุรกิจพาณิชย์ก็เป็นอีกกลุ่มที่มีการเติบโตตลอดเวลา โดยเฉพาะเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องของอีคอมเมิร์ซด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ คิดว่า หก กลุ่มธุรกิจนี้ก็น่าจะ เป็นการแบ่งประเภทที่ครอบคลุม ของกลุ่มธุรกิจทั้งหมดในโลกนี้นะครับ ถ้าเอามาจัดหมวดเนี่ยก็จะเข้าอยู่ใน หก กลุ่มนี้ ดังนั้น ก่อนที่จะสรุปนะครับ นักเรียนศึกษาคลิปครูต้นมานะครับ ประเด็นที่ครูต้นพูดหลักๆ ข้อที่ หนึ่ง ความเป็นมาของธุรกิจตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ข้อที่สอง พูดคุยกันในเรื่องของความหมายของคำว่าธุรกิจ ข้อที่สามนะครับครูต้นพูดคุยว่าวัตถุประสงค์ของธุรกิจมีอะไรบ้างจำได้ไหมจ๊ะ สร้างเงินสร้างงานสร้างคนนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายคือประเภทของธุรกิจ ก็คือเอาธุรกิจทั้งโลกมาแบ่งเป็นประเภทซะ แบ่งได้หกประเภทนะครับ อย่างที่ไล่มาเมื่อสักครู่นี้ จริงๆตามตำราอื่นก็อาจจะมีประเภทมากกว่านี้ แต่ว่าเอาว่าหกประเภทดีแล้วกัน แล้วยังไงใครมีมากกว่านี้ก็เอามาคุยกันใน Facebook นะครับ โอเคฮะ ก็นี่เป็นการติวบทที่หนึ่งก็จบแล้วนะครับ เป็นองค์ความรู้พูดคุยกัน ทีนี้คุณต้นก็มีคำถามนะครับ ลองเอาไป เอาไปตอบดูนะครับ ไปตอบใน Facebook ครูต้นก่อนกันละกัน ลองคำถามที่หนึ่งนะครับ ครูต้นถามว่าครูต้นสอนอยู่ที่โรงเรียนจอมเทียนบริหารธุรกิจในตำแหน่งครูผู้สอน รับเงินเดือนจากผู้รับอนุญาตเนี่ยเดือนละ เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ถ้าครูต้นสอนดีเนี่ยครูจะได้รับโบนัสเป็น โอ ที ชั่วโมงละ เก้าสิบ บาท โอ้ดูเยอะทีเดียว คำถามจ้า ถามว่างานที่ครูต้นทำอันนี้เนี่ยเป็นธุรกิจหรือเปล่า หาเหตุผลมาประกอบให้ครูต้นสินะครับ จะตอบไว้ในคลิปที่ YouTube นี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะไปตอบในที่ Facebook ก็ได้อ่ะลองมาแชร์ไอเดียกัน เป็นธุรกิจเพราะอ่าหาเหตุผลมา หรือไม่เป็นธุรกิจเพราะอะไร ใครตอบดีมีกดไลค์ให้นะจ๊ะ มีโชว์ผลงานให้จ้ะนะอ่ะลองตอบดู เอาในคลิปเนื้อหามาตอบกันหรือค้นหาจากแหล่งเรียนรู้อื่นมาตอบก็ได้นะครับ มาค้นคว้ากัน แต่ทุกสถานการณ์ที่ตอบนะครับครูต้นจะไปวิพากษ์ให้ดู แล้วก็ให้เห็นว่ามันเกิดประโยชน์อะไรกับเรานะครับ เราดูสถานการณ์ที่สองครับ ครูต้นมีเงินเก็บจากการสอนเนี่ยสิบล้านบาท เลยตัดสินใจนำเงินก้อนดังกล่าวมาสานฝันนะครับ สานฝันนะไม่ใช่สานฝังนะ <laughs> คือเปิดโรงเรียนของตนเองนะ ชื่อโรงเรียนว่าครูต้นบริหารธุรกิจ ครูต้นดำรงตำแหน่งผู้รับอนุญาตเลยนะ จ้างครูคนอื่นมาทำหน้าที่สอนเลย ถาม งานที่ครูต้นทำเนี่ยเป็นธุรกิจหรือไม่ จงให้เหตุผลประกอบนะครับ ลองดูที่ท่านี้แล้วเป็นธุรกิจไหม บอกเหตุผลด้วย ตอบก็นะครับ ตอบลงในเล็บข้างล่างเลยนะครับ คลิปนี้หรือไปตอบใน Facebook ก็ได้นะฮะ โอเคนะครับ นิดหนึ่งสถานการณ์ที่หนึ่งกับสถานการณ์ที่สองนะครับ จะช่วยให้นักเรียนวิเคราะห์ว่ากิจกรรมใดก็ตามเป็นธุรกิจ ถ้านักเรียนวิเคราะห์ออกนักเรียนจะไม่หลงทิศ ถ้านักเรียนต้องการจะหาเงินเข้าใจไหม นักเรียนอยากหาเงินได้มากๆ ครูต้นสอนว่าต้องทำธุรกิจ แต่ถ้านักเรียนแยกไม่ออกว่ากิจกรรมนี้เป็นธุรกิจหรือไม่เป็น นักเรียนจะหลงทางไปเลย นี่คือสิ่งสำคัญที่ต้องฝึกแยกสองสถานการณ์นี้ให้ออกนะครับ สถานการณ์ที่สามแถมอีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน ครูตอดนะครับ ถามครูต้นว่าเรียนวิชาธุรกิจแล้วมันดีอย่างไร ครูต้นก็ตอบไปนะครับว่าก็จะได้มีความรู้ติดตัวไปพบหน้า <laughs> ครูตอบบอกว่าครูต้นเนี่ยไร้สาระนะครับ ให้ไปตอบใหม่ ถ้าตอบไม่ดีเนี่ยจะไล่ออกจากโรงเรียนนะ <laughs> ดังนี้นะ ครูต้นจึงวิ่งมาหาศิษย์ที่รักที่อยู่หน้าคลิปตอนนี้เลย และถามว่าช่วยบอกหน่อยฮะทำธุรกิจเนี่ยมันดียังไง อธิบายให้ฟังหน่อย เออทำธุรกิจเนี่ยมันดียังไงนะครับ ลองตอบลงในเล็บด้านด้านข้างนี้ด้านใต้นี้เลยนะครับ หรือจะไปตอบใน Facebook ก็ได้นะครับ สุดท้ายฮะ สถานการณ์ที่สี่ คลิปแรกบทแรกแจกสถานการณ์เยอะหน่อย ครูต้นตัดสินใจเปิดธุรกิจสปา ฟุตสปา สปาเท้าแล้วให้สาวๆมานวดเท้ากัน เธอจะรู้สึกผ่อนคลายนะครับแหมครูต้นก็จะรู้สึกผ่อนคลายไปด้วยนะ ถามครับถามว่างานที่ครูต้นทำเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มธุรกิจประเภทใดอ้าวแล้วทำไมจึงคิดเช่นนั้นล่ะ อะตอบในเล็บด้านใต้นี้เลยนะครับใน YouTube หรือจะตอบไปใน Facebook ครูต้นก็ได้ สรุปมีสี่สถานการณ์นะครับลองตอบดูตอบถูกดีมีไลค์มีของรางวัลให้นะฮะ นะครับแล้วก็เป็นการทบทวนองค์ความรู้บทที่หนึ่งด้วยใครต่อสี่สถานการณ์นี้แล้วก็ไปถกกับครูต้นนะครับสดๆกันใน YouTube แล้วก็หรือว่าใน Facebook แล้วก็รับรองว่าได้ประโยชน์เยอะนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมในการตอบนะครับ จะดาวน์โหลดธนาคารข้อมูลข้างล่างที่อยู่ในช่อง description ใน YouTube ก็ได้นะครับจะค้นคว้าในเน็ตก็ได้นะครับเลือกที่ตอบเจ๋งๆแบบตัวเองก็ได้จะวาดรูปจะตอบเป็นคลิปวิดีโอจะพูดเป็นเสียงจะเขียนเป็นตัวอักษรแล้วแต่ดีไซน์มาเลยนะครับหรือจะไปคุยกันสดๆที่ Facebook ของครูต้นก็ได้นะครับคอร์ส online รู้สึกจะอยู่ใน Facebook ของครูต้นนะครับโอเคขอให้ได้ A นะครับ จบบทนี้แล้วเดี๋ยวไปศึกษาบทที่สองในคลิปที่สองกันสวัสดีครับ